สวัสดีทุกคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ตอนกินข้าวกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ที่คลิปนี้เนี่ยเรามากับตัวละครที่มีชื่อว่าเค่อฉิง และในคอนเทนต์ของวันนี้ของเราก็คือทำไมถึงไม่มีใครเล่นเค่อฉิงนั่นเองครับ ซึ่งผมก็ต้องเกริ่นไว้ก่อนเลยนะครับว่าเค่อฉิงเนี่ยจริงๆ แล้วเป็นตัวละครที่มันออกแบบมาได้ดีนะ แต่ว่าเรื่องของ damage ที่มันสร้างออกมาเนี่ยมันดันไม่ค่อยสมกับ main DPS เท่าไหร่ รวมถึงการที่เค่อฉิงโดน buff ขึ้นมาถึง 2 ครั้งแล้ว แต่มันก็ยังดูแย่อยู่ดีครับ เอาเป็นว่ามันเป็นเพราะสาเหตุอะไรทำไมคนถึงไม่เล่นเค่อฉิง ผมว่าในคลิปนี้อาจจะเป็นคำตอบให้คุณได้ครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาของคลิปนี้กันครับ ผมขอแนะนำร้านดีๆอย่าง Richman Shop เป็นร้านรับเติมเกมในราคาถูกบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richmanshop.com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง 10 เดือน สะดวกปลอดภัยคุ้มกว่าเติมเองแน่นอน แถมยังสามารถเติมได้หลายเกมแล้วก็หลายแอปพลิเคชันมากๆอีกด้วย โนหนึ่งเรื่องเติมเกมต้อง Richman Shop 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 คลิปนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าใส่ที่เสียงผมมันดูแปลกๆเนี่ยเป็นเพราะว่าผมอัดตอนผมเพิ่งตื่นนะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะดูเหมือนอยู่ในจมูกสักนิดหนึ่งผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดกูไม่อัดตอนนี้เดี๋ยวกูจะลงคลิปในวันพฤหัสไม่ทันนะครับ ก่อนอื่นผมว่าเรามาทำความรู้จักกับตัวละครอย่างเค่อฉิงกันดีกว่านะครับว่าตัวละครตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง เค่อฉิงครับผมเป็น main DPS ธาตุสายฟ้าที่มีจุดเด่นอยู่ 2 อย่างคือการชาร์จโจมตีและ ulti นั่นเองครับหมายความว่าตัวละครตัวนี้นั้น skill ที่ต้องอัพเป็นหลักจะอยู่ที่การโจมตีปกติกับในส่วนของ ulti เนาะส่วน skill ธาตุคุณจะอัพหรือเปล่าอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าจะอัพเพื่อให้ทำการ burst แรงๆเนี่ย skill ธาตุก็เป็น skill burst ที่แรงที่สุดในของเค่อฉิงแล้วนะครับถึงแม้ว่า damage มันจะดูไม่เวอร์เลยก็ตาม ในส่วนของการโจมตีปกตินะครับใส่ที่เปอร์เซ็นต์มันดูน้อยๆเนี่ยครับอาจจะเป็นในเรื่องของการที่เขาสร้างตัวละครนี้มาในช่วง patch แรกเลยนะครับคือตั้งแต่ CBT เนี่ยเค่อฉิงก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะซึ่งเค่อฉิงเนี่ยครับมันเป็นตัวละครที่ถูกออกแบบมานานมากแล้ว แล้วพูดตามตรงเลยว่าเปอร์เซ็นต์การทำ damage ของเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะต่ำครับทั้งการโจมตีปกติชาร์จโจมตี ulti เปอร์เซ็นต์ต่ำหมดเลยครับถึงแม้ผมจะบอกว่าทั้งการชาร์จโจมตีแล้วก็ ulti ของเขาเป็นจุดเด่นก็ตาม ทีนี้เราพูดถึงการทำงานของ skill กันต่อนะครับ skill ธาตุของเขาเนี่ยจะเป็นในลักษณะของการเคลือบธาตุแต่จริงๆแล้วมันจะไม่จำเป็นต้องเคลือบธาตุก็ได้นะครับ skill ธาตุของเขาจะเป็นการปล่อยตัวของผมจะเรียกว่าหมุดไฟฟ้าแล้วกันอ่ะมันจะเป็นการปล่อยหมุดไฟฟ้าเข้าไปด้านหน้านะครับถ้าเกิดว่าคุณกดชาร์จโจมตีทันทีเนี่ยมันจะทำการระเบิดหมุดไฟฟ้าตรงนั้นนะครับและไม่เคลือบธาตุให้คุณนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณปักหมุดไฟฟ้าไว้ด้านหน้า แล้วคุณกด skill ธาตุไปอีกครั้งเนี่ยมันจะทำการ warp เข้าไปที่ปักหมุดตรงนั้นครับและเคลือบธาตุของดาบคุณให้กลายเป็นดาบไฟฟ้านั่นเองหมายความว่าตัวละครอย่างเค่อฉิงนั้นสามารถเล่นได้ 2 สายครับทั้งสายกายภาพและสาย main DPS ไฟฟ้าที่เป็นไฟฟ้าล้วนครับในส่วนของ ulti ครับจะทำการ Dimension Slash ไป 1 ทีครับคือมันจะหั่นศัตรูแบบว่าชิ่งไปมาทั้งหมด 8 ครั้งและทำความเสียหายครั้งสุดท้ายอยู่ที่ 183% นะพรสวรรค์เลเวล7ซึ่งถามว่าแรงไหมผมบอกเลยว่าไม่นะครับ แต่ว่าก็มีข้อดีอยู่ตรงที่ว่าเขาใช้พลังงาน ulti น้อยมาก และมี cooldown ที่ค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับ skill ulti ของตัวละครหลาย ๆ ตัวเนาะแต่ว่าแน่นอนว่า damage มันห่วยแตกมากนะครับถัดมาที่พรสวรรค์ครับพรสวรรค์ที่ 1 นะ ภายใน 5 วินาทีหลังจากที่คุณใช้ในส่วนของ skill ธาตุมันจะทำให้ Keqing เนี่ยเคลือบธาตุไฟฟ้าก็คือที่ผมบอกกันแหละ ที่ skill ธาตุมันสามารถเคลือบธาตุไฟฟ้าได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณปั้น Keqing จนถึงเวล 40 มันจะปลดล็อก แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณปั้นจนถึงแค่เวล 20 มันจะไม่ปลดล็อกนะพรสวรรค์ต่อมาครับ เมื่อใช้ในส่วนของ Star Wars Sword หรือว่า Dimension Slash ที่ผมพูดถึงอะไรก็คือในส่วนของ ulti นะครับ อัตราคีของ Keqing จะเพิ่มขึ้น 15%และประสิทธิภาพในการฟื้นฟูพลังงาน จะเพิ่มขึ้น 15%เป็นเวลา 8 วินาที ถามว่าพรสวรรค์อันนี้ดีไหม จริง ๆ แล้วมันดีแค่ด้านบนนะครับ คือฟื้นฟูพลังงาน Keqing ไม่จำเป็นต้องมีด้วยซ้ำอะเพราะว่ามันฟื้นทันอยู่แล้วฮะมันใช้พลังงานเพียงแค่ 40 หน่วย แล้วตัวของ skill ธาตุ Keqing เองเนี่ยมันแจกอนุธาตุค่อนข้างที่จะเยอะอยู่แล้วครับ มาดูต่อกันในส่วนของกลุ่มดาวกันครับ ในส่วนของกลุ่มดาวที่ 1 skill ธาตุนะครับ เมื่อกด skill ธาตุครั้งที่2นะครับ ก็คือ warp ไปที่ปักหมุดนั่นเองนะ มันจะทำการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง 50%ของพลังโจมตี ในตำแหน่งที่ Keqing หายไป และปรากฏตัวขึ้นนะครับ ก็คือจะทำความเสียหาย 2 ที่ คือจุดที่ Keqing อยู่ในตอนแรกกับจุดที่ Keqing warp ไปตรงปักหมุดนั่นเองฮะ มันจะทำการสร้างความเสียหาย ซึ่งถามว่าแรงไหมไม่ได้แรงเลยครับ ก็คือสมมติว่าคุณปั้น Keqing แบบ full ๆเลยนะ attack ของ Keqing จะอยู่ประมาณช่วง 2,000 นะครับ ซึ่ง attack 2,000 50%คือเท่าไหร่ damage 1,000 เองนะครับ คือน้อยมากนะ กลุ่มดาวต่อมาเมื่อ Keqing โจมตีปกติและชาร์จโจมตีใส่ศัตรูที่ถูกผลกระทบของไฟฟ้าก็คือ ถ้าเกิดคุณใช้ Keqing โจมตีตัวละครแบบมอนที่มันติดไฟฟ้าอยู่แล้วอ่ะ จะมีโอกาส 50%ที่จะผลิตอนุธาตุออกมานะครับ ก็ถือว่าเป็นกลุ่มดาวที่ไม่ได้แย่นะ เออ ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ แต่ไม่มีมันก็ฟื้นทันกลุ่มดาวที่ 3 ไม่มีอะไรมากครับ แค่เพิ่มในส่วนของ ulti ไปอีก3เลเวลเนาะกลุ่มดาวที่ 4 ภายใน 10 วินาทีหลังจากที่ Keqing ทำปฏิกิริยาธาตุที่เกี่ยวข้องกับไฟฟ้าครับ จะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 25%อันนี้เป็นกลุ่มดาวที่เหมาะกับสายกายภาพมากนะครับ หรือไม่ก็เป็นสายที่แบบอัครแวตอย่างเงี้ยก็สามารถใช้ตัวของกลุ่มดาวที่ 4 ได้คุ้มนะครับ เพราะฉะนั้น Keqing ถ้าเกิดจะเล่นได้จริงๆเนี่ยคุณจะต้องมีกลุ่มดาว 4 เนาะ กลุ่มดาว 5 ครับ เพิ่มเลเวล skill ธาตุไปอีก3เลเวล กลุ่มดาวที่ 6 เมื่อโจมตีปกติชาร์จโจมตี skill ธาตุหรือปล่อยท่าไม้ตาย จะได้รับโบนัสความเสียหายไฟฟ้า 6%เป็นเวลาทั้งหมด 8 วินาทีครับ ซึ่งเอฟเฟกเนี่ยมันจะคิดแยกกันนะ คือการโจมตีปกติคิด 6%ชาร์จโจมตีคิดไปอีก 6%ก็กลายเป็น 12 ใช่ไหม ถ้าเกิดคุณกด ulti อีกก็กลายเป็น 18%ถ้าเกิดคุณใช้ skill ธาตุก็กลายเป็น 24%นะครับหมายความว่ากลุ่มดาวที่ 6 เราจะได้รับโบนัสไฟฟ้าสูงสุดที่ 24%นะครับ แล้วพอมารวมกับกลุ่มดาวที่ 4 เนี่ย เราจะได้พลังโจมตีไปอีก 25%หมายความว่าตัวละครตัวนี้ที่กลุ่มดาวที่ 6 เนี่ย จะมีความแรงขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับ แต่ถามว่าแรงขึ้นขนาดนั้นไหม บอกเลยว่าถึงแม้ว่า Keqing จะอยู่ที่กลุ่มดาวที่ 6 นะครับ ก็ยังไม่สามารถสู้การทำ damage ของไรเดนกลุ่มดาว0ได้ นั่นเลยอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คนไม่เล่น Keqing กันนั่นเองครับ เนื่องจากการทำ damage ของเขานั้นมันห่วยแตกเหลือเกิน คือ Keqing เนี่ยที่ผมพูดไว้ต้นคลิปว่ามันโดน buff มา 2 ครั้งเนี่ยครับ นั่นก็คือมันเป็นเพราะว่าครั้งแรกที่ Keqing โดน buff เนี่ยครับจะเป็นในส่วนของ การเพิ่มซาระเข้ามา การมีอยู่ของซาระเนี่ยครับจะทำให้ Keqing เนี่ยมันเก่งขึ้นมาก มันแรงขึ้นมาก มันแรงขึ้นแบบมากๆเลยฮะ แต่แน่นอนด้วยความที่ว่า Keqing เนี่ย มันแรงขึ้น ไม่ได้หมายความว่าตัวละครอื่นจะไม่แรงขึ้นครับ คือซาระเป็น support ที่ buff ให้กับธาตุไฟฟ้า เพราะฉะนั้นตัวละครอย่างไรเดนเองก็ได้รับ buff ตรงนั้นไปเช่นกันนะและได้รับ buff ไปอย่างมหาศาลด้วย คือถ้าเกิดเราสังเกตดูดีๆเนี่ยครับ การทำเปอร์เซ็นต์ของ Keqing เนี่ยมันต่ำเกินไปฮะ36คูณ8ได้เท่าไหร่ ก็ได้เพียงแค่ 288%นะครับ ซึ่งค่อนข้างจะใกล้เคียงกันกับในส่วนของการโจมตีครั้งสุดท้ายหมายความว่าการทำ damage ของ Keqing นั้นจะอยู่ที่ 500 กว่าเปอร์เซ็นต์เนาะ แต่จริงๆแล้วมันจะบวกกับความเสียหาย skill ตรงนี้ไปอีกนะครับ ก็จะกลายเป็น 600 กว่าเปอร์เซ็นต์ มันดูเหมือนจะแรงนะเว้ย แต่ว่าพูดตามตรงแล้ว ulti ของ Keqing คือมันเบาแบบเบาจริงๆครับ เบาแบบไม่รู้จะเบายังไงเลย อย่างไรเดนอย่างเงี้ยมัน ulti ที่ 700%ก็จริง มันอาจจะดูเหมือนมันไม่ได้ต่างอะไรจาก Keqing ที่ 600%ถูกปะแต่อย่าลืมว่าไรเดนเนี่ยยังสามารถฟันได้อีก 7 วินาทีนะครับ ซึ่งไอ้ 7 วินาทีตรงนั้นจะบวกเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ไปอีก รวมๆแล้วไรเดนจะฟันเกือบประมาณ 2,000%เลยก็ว่าได้ นี่คือ damage ulti ของตัวละครธาตุไฟฟ้าที่สมัยก่อนไม่มีปฏิกิริยาธาตุไหนที่ทำให้ไฟฟ้าแรงนะครับไรเดนก็ยังแรงมากๆแล้ว สมัยนี้การ buff ครั้งที่ 2 ครับไอเคลแวตเพิ่มเข้ามา หรือเรียกง่ายๆก็คือมันมีธาตุพืชเพิ่มเข้ามาทำให้ธาตุไฟฟ้าเนี่ยมันดูเก่งขึ้น Keqing เองก็ดูเก่งขึ้นครับ แต่ตัวอื่นเองก็เก่งขึ้นเหมือนกัน สุดท้ายแล้ว Keqing ก็เลยถูกเมินอยู่ในคลังนั่นเองครับ เนื่องจากว่าตัวเองนั้นเป็น main DPS ที่ทำ damage ได้น้อยเกินไปครับ แต่สุดท้ายแล้วถามว่าตัวละครนี้สามารถใช้จบคอนเทนต์ของเกมนี้ได้ไหม ตัวละครนี้สามารถใช้จบคอนเทนต์ได้แน่นอนครับ เป็นตัวละครที่เก่งในระดับที่สามารถเล่นได้ คือเล่นได้จนแบบจบเกมจริงๆฮะคือ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอวยนะ ใครไม่ได้สนความเก่งของตัวละคร ใครเน้นมันตัวละครนี้ตอบโจทย์มาก เป็นตัวละครที่เล่นโคตรมันนะครับ gameplay มันสุดยอดมาก แต่ว่าข้อเสียก็คือมันเบานั่นเอง แต่ว่ามันก็เก่งพอที่จะจบคอนเทนต์นะครับ เพียงแค่ถ้าเกิดคุณจะเอาไปจบ Abyss ชั้น 12-3 เนี่ย มันอาจจะต้องลำบากในการปั้นทีมสักนิดหนึ่งนะครับ เมื่อเทียบกับตัวละครตัวอื่นนะ แต่ถามว่าจบ Abyss ได้ไหมจบ Abyss ได้เหมือนกันนะครับ ตัวละครตัวนี้ เพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้กากครับ แต่แค่ว่าตัวละครอื่นเก่งกว่าหมดเลยนั่นเองฮะ และนี่ก็คือทั้งหมด ของคลิปนี้นะครับ
Did I really just forget that melody?
เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบกันหรือเปล่า ถ้าหากชอบเนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe เพื่อแรงใจกับคลิปใหม่ๆของผม
Alright, na
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ บายจ้า
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of luck. Joe, baby, so cold. He from the north, he from the Canada. Bankroll solo, I got nothing else that I can withdraw. Run out the door, I shine my wrist.